ครับเนี่ยอาจารย์สมชายมาทำที่ดักปลานะครับ ให้แต่ปลาเข้าได้แต่ออกยาก ครับตอนนี้ปลากำลัง กินอาหารนะครับเต็มบ่อเลยนะครับโน่นเห็นไหมครับ เยอะมากเลยนะครับปลาเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่มากนะครับ ฟังบรรยากาศนะครับคุณโอ้โห พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่โดยประมาณนะครับ มีปลานิลปลาปากปลาจาระเม็ด ปลาเก็ดนะครับเราเลี้ยงปลาเก็ด โดยเฉพาะผักนะครับนี่ จอกแหนผักบุ้ง ผักกระเฉดน้ำครับอาจารย์สมชายเอามาลง ครับตอนนี้นี่เราเอาเศษหมูมาลงครับตอนนี้มันเป็นแผ่นต้นเยอะเลยนะครับสีเขียวๆนี่อาหารปลาชั้นดีเลยนะครับ ปลาในบริเวณนี้เข้ามานี่หมดเลยนะครับ มูลค่ามหาศาล ตรงนี้ปีหน้าเราจะเทดินเพิ่มขึ้นอีกเราจะก่อปูน ให้เป็นทางปลาเข้าห้ามปลาออก คลิปนี้พอแค่นี้นะครับนี่